เป็นใครทำไมถึงมาขวางทางทัพเช่นนี้ ไม่กลัวความตายกันหรือ
อี
เฮ้ย คนที่ไหนมีอี้
มอน
มอนก็ต้องอ้อ
อ้อ เราเองเป็นแม่ทัพแห่งกรุงฮงซาดี เรามีทั้งกองทัพช้างทัพม้า ถ้าไม่เชื่อถามเพื่อนเราดูได้เลย
ไอ้นี่สรุปมึงเป็นมอญหรือเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ ใช่แล้วมีทั้งเลือดเกาะด้วย
ฮะ
ระวังยังไงล่ะไอ้เจ๊เนี่ย
ลูกมันว่าอะไรวะ
มันว่าพวกเราเนี่ยมี7แม่
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวกูคุยกับมันเอง
เอาเลยเพื่อน
อ๋อ เราอยากจะรู้ว่าที่บ้านเมืองของท่านนะ ขโมยเยอะไหม
เฮ้ย มึงจ่ามึงเนี่ย
อะไรของมันวะ
ฮะแม่ไม่ได้ฟันหน้าเลยนะ
อ๋อ ก็ มาลงมาแรง
แสดงว่าที่บ้านเมืองของท่านเนี่ยไม่ค่อยมีขโมยใช่ไหม
พูดจังเลยก็มึงวะ
อะไรล่ะ
มึงถามอะไรเขาน่ะ
กูส่งภาษามอญคุยกันอยู่
ภาษาบอลมึงว่าอะไรขโมยขโมยเลย
ขโมยนี่คือขโมย
อ๋อเขาขโมยบ้างเขาเรียกขโมยขโมย
เออ
แล้วเขาว่าไงนะ
พันลมพะแลมคือมีน้อย
อ๋อดีเลย
ทำไม
อ้าวก็ดีไงขโมยไม่
ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เราขโมยเยอะ
เอาแม่ทัพมา
ได้
ไม่คุย
ไม่จะมาดีเข้าไปเจรจาครับ ให้หม่อมฉันเหรอคะไม่ใช่เลยสิให้มันเข้มแข็งกันได้หรือเปล่าเร็วๆเข้า
ส่งไม่เข้ามา
อ๋อ ท่านนะ ยังไร ชื่อ
เราอะหล่อ คนเนี้ยไอแหลม
อ๋อ เราเองมีชื่อว่าเมยจามรี เป็นแม่ทัพแห่งกรุงหงสาวดี
แม่
ทำไมฮะ
แม่เมยจ้าแม่เมยถ้าแนะนำตัวเสร็จอะไรที่ปุ๊บฉันรวยนะ
ไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เอาคนนี้พูดเร็วคนนี้หน่อยได้ไหม
บอกที่ไม่เคยจำเลยมันทำศึกทำให้มันแก้แค้นขึงขังได้หรือเปล่าดูพี่ทำไปดูนะคะพี่ดาว
โว้ย นี่ก็อ้อช้าเหมือนเดิม
ทำไม เป็นบอลกับตองอ
ไม่ต้อง
จะเอายังไง
เอาพูดเร็วๆ
เราเป็นแม่ทัพจากสองดีไปนะพวกคนติดตามที่มาวันนี้จะเป็นหัวเป็นทัพพวกเราจากทางน้องอยากให้มันกลับไป พอไหม
แม่เอ้ยจ้าแม่เอ้ย
ทำไม
เอาแบบเก่าดีกว่า
อ๋อเอาแบบเก่า
ของแม่
แบบเก่า
ของแม่
เราเปิดสีจันเป็นแม่ทัพจากกรุงหงสาวดีใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา โอ้
เฮ้ย
เรื่องไหนเนี่ย
เราเองเนี่ยนะว่านพดล
ปวดประสาท
เป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งแผ่นดินอโยธยา
นี่เดี๋ยวเราแม่ทัพ จะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว จะรอดไหมเนี่ย ให้เราของแท้ แม่ทัพ วันนี้จะมาดัดคนไทย อยากรู้ จะแน่แค่ไหน เดี๋ยวจะลี้ภัยไม่พ้น เราขอเชิญแม่ทัพหน้า มาเจรจา กันหน่อย อ้าว พี่นายแล้วยังไงเนี่ย
เออนพดล
ไม่จะมาดี ไม่จะมาดี ทำอะไรเนี่ย น่าเกลียดจริงเลยบอกมันก็เป็นศัตรูเรา จะตัดหัวแค่คอหอย
จะไหวนะ
จะสับสักร้อยพันคน วันนี้ตั้งใจมาลบ เป็นอะไรกัน
กับคนชื่อ
แผ่นดินมันสะเทือน
นพดล
เจ้าเล่ห์นะ
กับคนไทยนายทัพเดินออกรับ
เดี๋ยวข้าให้ฟัง
นักรบ
เนี่ยเหรอแม่ทัพ
ใครเล่าใคร ถ้าอยากพบ เราชื่อ วันนพดล ไหน ว่าเป็นนักรบ ทำไม มาพบนางแบบ
มันไส้ซะแล้ว
กลายเป็นสาวตัวแสบ เดี๋ยวพระจะแอบ ตีก้น
แล้วเริ่มตีก้นแล้ว
มันตีก้นนะ
เมื่อเจอผู้หญิง ไม่อยากปราบ อยากโยนดาบเข้าป่าก็มาเรากันด้วย สายตา เชิญเราเข้าป่าไพรสน
โดดเอากูเหนื่อย
ใครจะชนะ ใครจะแพ้ มาเรากันแค่ สองคน
ทำอะไรเนี่ย
มึงเหนื่อย
พี่จัดการเองระวังน้องให้ดีฉันทำให้ได้ดูแลน้องหญิงให้ดีด้วย
เข้ามาเลยแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนคนไม่ใช่หมา
เอาไปแล้วสู้ไม่ได้
สงสัยเป็นห่วงแล้ว
กูปากไป ระวังเงินระวังตังค์ด้วย
โอ้โห
โอ้โห ไม่อยากอะไรมาจากไหน
จะชื่นใจให้ตาย โอ้เหนื่อย แน่จริงหรือเปล่า เก่งจริงก็เข้ามาสิ
อะไรล่ะ สู้กันทีช้าแล้วเฮ้ย ไม่มีอะไรเล่นเล่นอยู่เลย